สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาทดสอบผู้หญิงผมแดงข้างๆเราก่อน ว่าเธอจะเป็นอะไรเรามาดูกัน เนี่ยนะเราจะหาผู้หญิงผมแดงก่อน เธอชื่อยันจังหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่ใช่ คนนี้ไง คนนี้ไง เราเรียกเธอมาที่โรงเรียนก่อน พอเราวางเธอแล้วใช่ไหม เราก็จะสร้างจักรยานมาสองอัน แล้วให้เธอตามเรามานะ ดูซิจะเกิดอะไรขึ้น เราออกแล้วใช่ไหม นี่ สิ่งที่เธอเป็นทุกคน เนี่ย นี่คือความลับของผู้หญิงในเกมซากุระนั่นเองอ่ะ ผิดเบี้ยวไปหมดเลยอ่ะ ดูดี ความลับของเธอนะ ก็ประมาณนี้ทุกคน สำหรับคลิปนี้เขาก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย